สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยมีของใหม่มาลองอีกแล้ว นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง Patrick Ta นะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะ เป็นคอลเลกชัน Major Headline นะคะ ตัวอันนี้เป็นชื่อรุ่น Double Take Cream and Powder Blush นะคะ สีที่ได้มานะคะ ชื่อสี Oh She Different นะ นี่ ต้องบอกก่อนว่าคุณ Patrick Ta เนี่ยเขาเป็นคนเวียดนามนะคะ แล้วก็เขามาอยู่ที่ แอล เอ เนาะเตยเคยดูสารคดีเกี่ยวกับเขานะ คือเขาเหมือนแบบกว่าเขาจะมาดังได้คือชีวิตลำบากมากอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็พอเขาเริ่มดังนะเขาก็ไปเป็น makeup artist ambassador ให้กับ La Mer นะคะ แล้วก็เป็นช่างแต่งหน้าคู่ใจของสองพี่น้องจีจี้เบลล่าฮาดีดนะ แล้วก็มีดารานางแบบแบบฮอลลีวูดหลายคนเลยที่เป็นลูกค้าของเขานะคะ แล้วเขาก็เคยมาที่ไทยด้วยนะ มาแต่งหน้าให้กับน้องยาย่า แล้วก็มีน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ สาม แล้วนะคะที่เขาออกมา คอลเลกชันแรกก็คือ Major Glow นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้นรูปไว้ให้นะ แล้วก็คอลเลกชันที่ สอง ก็คือ Monochrome Moment นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่ยูทูบเบอร์ชาวไทยน่าจะได้ซื้อหรือรีวิวกันเยอะที่สุดนะ ที่มันเป็น powder blush นะคะเออแล้วส่วนคอลเลกชันอันนี้นะเป็นคอลเลกชันที่ สาม นะคะ เป็นชื่อรุ่น Major Headline นะ เดี๋ยวเตยจะเปิดให้ดูนะ เป็นงี้แกะออกมา อันนี้ราคา สามสิบสี่ เหรียญนะคะ เปิดแบบนี้ชื่อแล้วก็จะข้างในก็จะมีเป็นช่องที่เป็น blush กับเป็นครีมนะคะ ซึ่งช่องที่เป็นครีมมันก็จะมีพลาสติกอันนี้นะ ปิดไว้ อันนี้เขาออกมาทั้งหมด สี่ สีนะคะ มี She's That Girl ขึ้นรูปไปให้นะ She's So แอล เอ แล้วก็ Oh She Different ซึ่งก็คือสีนี้นะคะ แล้วก็มี Do We Know Her นะ แต่ว่าคอลเลกชันนี้เขาออกมาพร้อมกับ Matte Suede Lipstick นะคะ แล้วก็เป็น Lip Crayon ด้วยนะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณ Patrick Ta เขาตั้งใจออกลิปสติกมาเพื่อใช้คู่กับ blush and cream อันนี้นะคะ แต่ว่าเตยหาสั่งไม่ได้เนอะก็เลยได้มาแต่แค่ตัวนี้นะ ซึ่งไอ้ Matte Suede Lipstick นะคะ ราคา สามสิบสอง เหรียญนะคะ มีสี่เฉดเหมือนกัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูนะ มี Oh She Single นะคะ จะเป็นสีนูดน้ำตาลชมพูชมพูนะคะ แล้วก็มี She Must Be New นะคะ เป็นแดง vampy นะ แล้วก็ She's Not From Here เป็น Coral ส้มแดงนะคะ แล้วก็เป็น That's Why She Late ซึ่งเป็นสีที่ทำมาคู่กับ blush ตัวนี้นะคะ แล้วก็มี lip crayon ซึ่งเป็นสีชื่อสีเดียวกันเลยนะ แล้วก็ราคา ยี่สิบหก เหรียญนะคะ สี่เฉดเหมือนกันนะคะ มาถ้าอย่างนั้นเรามาลองกันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เตยจะใช้กับแปรงของ Real Technique นะคะ เป็น powder brush นะคะ แล้วก็ใช้กับ Beauty Blender นะ เมื่อกี้ลองทำไปแล้วข้างหนึ่งนะ เพราะว่ากลัวพลาดนะคะ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่ powder นะคะ เตยจะแตะที่หลังมือนิดนึงนะ แล้วค่อยแตะไปที่หน้านะ เดี๋ยว pigment มันแบบ มันเยอะเกิน คือ ตัว powder blush ของเขาอะสีมันแน่นดีนะ แล้วก็ สามารถ build up ขึ้นไปได้นะคะ คุณ Patrick Ta เขาบอกว่าการใช้ blush ที่มันเป็นแป้งก่อนนะเหมือนเป็นพื้นให้ครีมมันติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาใช้ครีมไปแล้วอะมันจะให้เหมือน finish ที่มันฉ่ำกว่าการใช้แค่แค่ตัวแป้งนะคะ อันนี้เทียบกัน คือข้างนี้เตยปัดเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองอย่างนะคะ อันนี้คือ มันจะมีความแบบฉ่ำแล้วก็ความพอปของ ครีมออกมาเนอะแล้วก็มีความเงาเงา ถ้าเทียบกันกับด้านนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองตัวที่เป็นครีมต่อนะ ก็คือแปะไปนี้ แล้วก็เตยแปะที่หลังมือนิดนึงนะคะ แล้วก็แต้มไปจนตรงจุดที่มันแบบเป็นที่เราอยากให้มันดูฉ่ำที่สุดนะ ก็คือตรงนี้ นี่คือแตะไปทีเดียวนะ แล้วก็ พักที่หลังมือแล้วก็ค่อยมาเติมเติมตรงนี้นะคะ มันก็จะดูแบบมีความฉ่ำ glow นะ เออเป็น blush ที่ ทำแบบที่เตยชอบอะเพราะเตยเป็นคนชอบใช้แบบ blush ครีมอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ finish look ก็เป็นแบบนี้เนาะ มีความแบบฉ่ำๆ มี pop of color นะ อยู่ตรงแบบตรงนี้นะ เตยชอบนะ เพราะว่าเตยเป็นคนชอบ powder blush อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เออ blush ของเขาอะ pigment มันแน่นนะคะ แล้วก็ build ได้ง่ายนะ แล้วก็เป็นสีแบบ คือเตยเป็นคนชอบ blush สีแบบโทนชมพูแดงก่ำๆอะไรเงี้ย มันดูแบบ มันดูธรรมชาติ มันดูแบบเหมือนเวลาไปออกกำลังกายแล้วแก้มแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็สีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท patrickta ดอท คอม นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ